กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับก็วันนี้เจอกันนะครับกับวันที่สิบนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมารับชม การคำนวณนะครับหวย ลาวมาแล้วนะครับรวมไปถึงหวยฮานอยนะครับแล้วก็ หวยลาวนะครับสตาร์ นะครับท่านผู้ชมลาวจำปาสัก ถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็วันนี้นะครับมาแทนน้องเอนะครับท่านผู้ชม นะครับถ้าเราพร้อมแล้วนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมอย่าลืมเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมสมุดมาจดกันด้วยนะครับเมื่อวานวันลอยกระทงผ่านไปขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับก็เริ่มต้นกันที่ลาวมาแล้วกันก่อนเลยนะครับผม นี่ฮะ ในส่วนข้อมูลอันแรกนะครับลาวมาแล้วได้แก่ นะครับ ท่านผู้ชมก็ดูที่หน้าจอผมได้เลยนะ นะครับนี่คือข้อมูลลาวมาแล้วเห็นกันหรือเปล่าฮะ นะครับน่าจะเห็นนะ นะครับนี่คือข้อมูลลาวมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นห้ากับหกนะเรามาทวนกันอีกสักนิดนึง นะครับก็จะเป็นห้าสี่ ห้าแปด ห้าศูนย์ หกสี่ หกเจ็ดนะครับผม แล้วก็เก้าห้าสี่ เจ็ดห้าแปด ศูนย์หกสี่ท่านท่านใดมองไม่ทันนะครับผมพูดไปก็สามารถจดตามกันไปได้เลย นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูอะไรกันต่อนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของน้องเอเนาะ นะครับผม ก็จะเป็นมาเลด้วยนะครับจะมีมาเลด้วยนะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับมาเลก็จะออกเสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธนะครับท่านผู้ชมใครชอบข้อมูลของมาเลกดไลค์กันด้วยนะนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ ด้านล่างนะครับว่าพูดคุยกับผมไว้ด้วยนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะครับอยู่จังหวัดอันไหนนะครับช่วงนี้เริ่มหน้าหนาวแล้วนะครับบางท่านก็แต่หนาวจริงหรือเปล่า <laughs> นะครับหนาวอยู่สองวันยังยังไม่ได้เข้าหน้าหนาวเต็มตัวนะก็คือแบบตอนกลางวันนี่ร้อนมากเลยอุณหภูมิสามสิบห้าองศา นะครับท่านผู้ชมแบบอยู่จังหวัดอะไรร้อนกันไหมผมว่าเปลี่ยนจากหนาวเป็นร้อน <laughs> นะครับอ่ะเรามาดูมาเลกันเลยนะ มาเลนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม นะครับมาเลก็จะได้หนึ่งแล้วก็สองนะครับ อ่าท่านผู้ชมเห็นไหม หนึ่งแล้วก็สอง นะครับสามารถจดตามกันไปได้นะครับหรือว่าแคปหน้าจอกันไว้ได้ นะครับในส่วนของมาเลเนี่ย นะครับก็จะเป็นมีอะไรกันบ้าง หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์นะครับผม แล้วก็สองแปด สองสี่นะครับ ในส่วนของสามตัวเนี่ย สองหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งแปด สามสองแปดน้องเอกจะให้หนึ่งกับสองนะครับ อ่านะฮะก็ผ่านไปแล้วนะสองข้อมูลนะครับ ต่อมาเรามาดูอะไรกันต่อดีนะครับเป็นชุดฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะครับ ในส่วนของฮานอย วี ไอ พี เนี่ยออกเอ่อก่อนลาวพัฒนานะครับท่านผู้ชม นะครับลาวพัฒนาบอกไปแล้วเนาะใช่ไหม อ่าใช่นะเป็นลาวมาแล้วของน้องเอกก็ห้ากับหกนะครับต่อมาเป็นชุดฮานอย วี ไอ พี อ่ะ ฮานอย วี ไอ พี เนี่ยจะได้สาม แล้วก็สี่นะครับ นี่ฮะสามแล้วก็สี่เห็นไหม อ่าโอเคนะ นะครับก็เรามาทวนกันก็จะเป็นสามสอง สามเจ็ด สามแปด นะครับสี่หก สี่ห้า หนึ่ง สามสอง ห้า สามเจ็ด เก้า สี่หกนะครับนี่คือข้อมูลของ นะครับฮานอย วี ไอ พี นะฮะ ต่อมาเรามารับชมอะไรกันต่อครับผม อันนี้นะครับจะเป็นชุดฮานอยพิเศษนะครับก็ออกอันแรกของฮานอยเลยนะครับรอบห้าโมงครึ่งนะฮะวันนี้นะครับผม วันที่เท่าไหร่ ผมน่าจะเอ่อเลขผิดหรือเปล่า นะครับ ก็ โอเค นะครับน้องเอน่าจะใส่วันผิดนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับวันนี้วันที่เก้าน้องเอเขาใส่วันผิดจริงๆคือวันที่สิบนะ ไม่ต้องสับสนนะฮะ ก็คือว่าเรามาดูกันชุดฮานอยพิเศษนะครับ นะครับชุดฮานอยพิเศษนะครับจะได้ศูนย์กับเก้านะฮะ เห็นกันแล้วใช่ไหม นะครับก็เรามาทวนกันก็จะเป็นศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดนะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับสามตัว เจ็ดศูนย์หก สองศูนย์หนึ่ง สามเก้าเจ็ดนะครับ อ่านะฮะต่อมาครับผมเรามาดูลาวสตาร์กัน นะครับในส่วนของลาวสตาร์เนี่ยนะครับวันที่สิบนะต้องขออภัยน้องแอจะเขียนวันที่ผิดนะ นะครับ ลาวสตาร์เนี่ยเรามาดูกันได้ข้อมูลอะไรกันบ้าง นะครับ ลาวสตาร์เนี่ยได้หนึ่งแล้วก็สองนะครับท่านผู้ชม อ่าเห็นไหม หนึ่งแล้วก็สองเรามาทวนกันนะ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม สองหก สองแปด สามตัวนะครับ สี่หนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งเก้า สามสองหกนะครับยังไม่จบนะเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นชุดลาวจำปาสักนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ลาวจำปาสักเนี่ยเหมือนเดิมครับผม ให้สามแล้วก็สี่นะครับ อ่า เห็นกันไหม นะครับ จดตามกันไปได้นะก็จะเป็น สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด นะครับ สี่ห้า สี่หก นะครับ ห้า สามเจ็ด เก้า สามหนึ่ง เจ็ด สี่ห้า นะครับ ก็สำหรับนะครับการวิเคราะห์นะครับวันนี้จบลงไปทั้งหมดแล้วนะท่านผู้ชม นะครับก็ไม่ได้เจอหน้าค่าตากันนานเลยนะครับใครนะครับชอบดูการวิเคราะห์ของผมก็สามารถ นะครับไปรับชมได้ที่ช่อง บี นะวิเคราะห์ตัวเลขวันนี้มาเป็นพิธีกรแทนน้องเอนะครับท่านผู้ชม <laughs> คือมันดึกแล้วนะนี่มันตีสองแล้วนะ <laughs> ที่ผมมานั่งทำคลิปเนี่ยคือเพิ่งจะตัดต่องานเสร็จนะครับตัดต่องานเสร็จแล้วก็เหลือเวลา นะครับแล้วก็มาทำคลิปแล้วเสร็จแล้วก็อัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับพรุ่งนี้ก็ส่งลูกไปเรียนแต่เช้าแล้วก็ไปทำงานนะครับ ก็อยากจะให้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจมาวิเคราะห์มาคำนวณตัวเลขให้กับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็จะปีใหม่แล้วนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชมแล้วก็พูดคุยกันเสมอ นะครับยังเป็น เอฟ ซี แบบเหนียวแน่นนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ขอทุกท่านนะครับโชคดีกับลาวมาแล้วนะครับของน้องเอนะก็คือโอ้โหวันงวดนึงก็เข้าสามตัวตรงเลย นะครับแล้วก็งวดต่อๆไปเนี่ยขอให้เข้าขอให้ทุกท่าน ที่สำคัญเนี่ย ถูกเลขแล้วนะครับก็อย่าลืม ไปทำบุญกันด้วยเยอะๆนะครับแล้วก็อย่างที่น้องเอบอกครับให้เล่นวิ่งนะครับวิ่งรูทเจาะนะครับก็คือว่า ตัวเลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดนะครับการจัดทำขึ้นเป็นเพียงข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้วิเคราะห์ตามกันไปได้คำนวณตามกันไป นะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ